โอเค กลับมากับผมอีกแล้วครับกับ ดี จี และกับคุณเอสซิสนั่นเองนะครับ แล้วก็แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งก็คือ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวขอลบก่อนแล้วก็แขกรับเชิญถุยก็แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งก็คือนะคุณยามีนั่นเองครับ
ลิ้นพันนะฮะลิ้นพันนะ
พูดเร็วเกินไปอะนะนี่ฮะคือของที่ผมสวมใส่อยู่ก็คือ สร้อยเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงนั่นเองนะฮะเป็นของเกรียนอย่างหนึ่งนะจะมาโชว์ความฮากันนะเราเราจะมา
มัน มันคือมันคือสิ่งของที่ทำให้หนักหน่วงนะฮะ <laughs> มันหนักหน่วงมากอะ
แล้วเรา แล้วเราจะมาพิสูจน์กันนะฮะ นะไปดูกันเลยนะว่ามันเป็นไงนะของแต่ละชิ้นนะนี่คือดาบดันเต้นะผมนะฮะตัวผมคือหัวขาวๆนี่ครับเดินไปเดินมานะ
คุณยามีครับกดก่อนกดก่อนเดี๋ยวผมจะชูดนะฮะ
นี่ครับคุณโก๊ตนี่ก็คือใช้ของเอ่อที่
ลอยไปแล้วฮะ
drop ยากนะอ้าว
เอาเวรกรรม
ลอยไปแล้วฮะ
กำลังอธิบายเกี่ยวกับของเลยนะเนี่ย ของแต่ละอย่างที่แต่ละคนใช้แต่ละผู้เล่นใช้ก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมสไตล์การเล่นก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะฮะ
เฮ้ย เออใครเป็นหัวห้องครับเป็นแกเพื่อนผมครับ
ฮะ
ฮะ
อ๋อขอโทษครับ คือเขาไม่ใช่เพื่อนผมฮะ
เฮ้ยเดี๋ยว เกิดเป็นโกโก้ครับ หัวห้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นเกมก่อนนี่นะครับวิธีการเพิ่มแรงโน้มถ่วงนะครับดูครับโอ้ โห ผมอยากเห็นคนไทยบินได้ นะฮะนี่คือการเพิ่มแรงโน้มถ่วง
คนไทยอยู่นะฮะโอ้โห
กันเล่นกันอยู่เนี่ย
ไม่ดีนะฮะเล่นระเบิดแล้วไม่ดีฮะ
โอ้ โหโดดทีถึงดาวอังคาร
โอ้ โห
โดดทีนี่ถึงดาวอังคารนะครับ นะต่อไปเราก็จะมา
โอ้ย ตีหน้าหันเลย
ต่อไปเราก็จะมานะเราก็จะมาเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงอีกแบบหนึ่งครับนั่นก็คือกระโดดไม่ขึ้นครับติดพื้นนะทำไงก็ช่างครับ นี่ตรง นี่การสู้แบบไม่มีวันตกครับ
โอ้ ไม่แน่ใจฮะ
นะถ้าเราไม่โดนผลักจนมุมนะเดี๋ยวว่ามันไร้ซึ่งขอบอ๋อ
โอ้ย
ทำให้ตกเร็วกว่าเดิมอีกแม่ง
ทำไม ทำไม ทำไมคุณเลื่อนรถขนาดนั้นล่ะ
ก็ผมโดนแม่งเป็นชุดเลยเดี๋ยว เดี๋ยวก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง รู้สึกว่าการติดพื้นนี้ทำให้วิ่งเร็วมากเลยนะ รู้สึกว่าผมโดนคุณแขกรับเชิญนะครับคุณยาวมิเนี่ยวิ่งไล่ครับแล้วก็โดนคุณเอโซซิสด้วย แม่งถือระเบิดวิ่งมาแล้วนั่นน่ะ
เย่
โยนไปไหน
เย่เย่ เออ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าพลาดฮะ
ไม่คงไม่ถามเรื่องสุขภาพสักคำนะเราก็มาดูนะทางคุณเอซิสมึงนะครับผม โอ้ของที่เขาใช้ก็คือนะฮะไม่ได้อธิบายตั้งแต่คลิปที่แล้วเลยนะ ของที่เขาใช้ก็คือเป็นของ drop เอานะครับอย่างหนึ่งนะเป็นของ rare นั่นเองนะหายากมาก
โอ้
สามารถ drop ได้ที่กาชาปองนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือกรงเล็บ
โอ้โหย
ราชสีห์สีสีสี ลอยเลยมึง
โอ้โห
เขาเท่จังฮะทำไมเขาหล่ออย่างเงี้ย
โอ้โหราชสีห์นี่ลอยขึ้นฟ้าเลยนะ จากรอบที่
ถ้าใส่เดนเต้หน่อยนี่ใช่เลยอ่ะ
ใช่นะ นะคนที่ได้ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ จะเล่นเทพมากครับจะเทพไปไหนนะ นะครับเราจะมาเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงครับอธิบายเรื่องสิ่งของกันไปแล้วนะ
โอ
ตอนนี้เราก็มาเล่นเกมกันได้แล้วนะครับ
้
โอ้โหระเบิดคาหน้าเลยเลย อืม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 
โหเล่นระเบิดไม่ดีนะฮะ
วาย ทำไมครับส่งฮอนคูไปนะครับโอ้ เฮ้ยหยิบระเบิดเยี่ยม เอ้ยเดี๋ยวจะเอาระเบิดกลับบ้านไปด้วยด้วยด้วยบูม
โอ้ย
<laughs> โอ้ยลอยเลยฮะ
เอาโดนคุณนี่หว่า <laughs> นึกว่าโดนเราไปแล้ว
อ่ะแทะต่อ
อุ้ย
โอ้ยเดี๋ยวกำลังโอ้โหเปลี่ยนแรงโน้มถ่วงพอดีเลย
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้โห
ย
ลอยขึ้นฟ้าเลยลอยสูงด้วยนะ ไม่ใช่เล่นๆเลยนะเนี่ยไปนะครับผมไม่อยู่ให้นอนแดกแล้วครับ
โอ้โหโดนฟันนะฮะฟันแล้วทิ้งเลยฮะ
<laughs> โอเคครับคุณ
เขาช่างใจร้ายเหลือเกิน
คุณคุณเอสซินได้ดับดับแนวไปแล้ว โอ้ศพใครวะเนี่ย
ต้องประสบคนแน่นอนฮะ
โอ้ จะดันเต้มาจากไหนผมไม่สนใจทั้งนั้น โอ้
เออไม่
โอ้
แต่ผมจะ
สนใจ
ย
เปลี่ยนแรงโน้มถ่วง
อ่ะ ไม่
คอมโบฮะ
เพื่อตอนแรกกูไม่ตายนะแต่พอตกเท่านั้นแหละแม่งตายเลย เรามาดูคุณเยามิครับ
เฮ้ย
กับแขกรับเชิญที่เราไม่รู้เรื่องนะแล้วก็หลับไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้อย่างน้อยก็ได้ที่สามไม่โลไม่โล
ไม่โหลฮะไม่โหล
นี่คุณ ไม่โลครับแต่ที่สี่นะลองโล
ทำให้ไปที่ห้า
น่าน่า
อย่าอย่าไม่เอาไม่เอาฮะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
งั้นเราต้อง
โดนเปิดซิง
ใช้สูตรลอยฟ้าครับ
โอ้โหย โอ้ย
สองไกลสองไกล Yes มาเตอร์
โอ้ยเล่นระเบิดไม่ดีนะฮะ
โอ้ย
แล้วไอ้ดันเต้นี่มายิงกูทำไม
โอ้ อ๋ออ๋อเอ้ยเอ้ยโอ้โหใจเย็นเด้
แม่งมึงจะฆ่ากูให้ตายเล้ยเหรอแม่งโดนปืนลูกกระสุนปืนนี่มึงเอามาจากไหนครับเนี่ยโอ้
โอ
ทางที่ดีนะครับถ้าเจเดนเต้กรุณาให้วิ่งหนีอย่างเดียว
ตอนนี้กำลังหนีแล้วครับเนี่ยโอ้โห ผมอยากเห็นคุณได้บินได้
โอ้โห
เฮ้ยระเบิดของข้าอย่า
แอปเปิลบ้าอะไรแล้วมันระเบิด
เอาแล้วไปไหนแล้ว
ไปแล้วฮะ <laughs> สุดยอดคอมโบฮะ
ยอดคอมโบ
ผมว่านะฮะเล่นคุณยามิก่อนดีกว่าฮะดูรู้เรื่องเขาเขียวขจีเลยฮะ
อุ้ยเวรกรรมแล้ว
โอ้โหทำไมผมต้องโดน
ตูม
โอ้
ด้วยฮะ
โดน
โดนคู่เลยฮะ
เดินเป็นโกคันเนี่ย
แล้วคุณโจนี่ครับไปไหนฮะ
ผมมาเล่นแอปเปิลอยู่ครับผมโอ้
ไม่ได้แล้วเราต้องไปหาคุณโจนี่แล้ว
โอ้อย่าครับผมไม่ต้องมาเข้ากล้องก็ได้
อุ้ย
โอ
อ้าว อะไรร้อยผ่านหน้า
้
<laughs> ผมใครบางคนนะ
อะไรหน่อย ว้าว
โอ้โหเต็มหน้า
อ๋อเกิดอะไรขึ้นน่ะโอ้ โอ้เบื่อมากครับไอ้พวกที่ชอบใช้ระเบิดไอ้พวกที่ชอบใช้ปืนอะไรไกลๆเนี่ยแม่งโคตรเบื่อเลย โอ้ย
แล้วเมื่อกี้เหมือนว่าผมโดนระเบิดคุณนะฮะ
อันนั้นช่วยไม่ได้ครับมันเป็นเหตุสุดวิสัยว้า นี่กูตายหรือยังเนี่ยนี่กูตายหรือยังเนี่ย
จริง ยังยัง
นี่กูตายหรือยังเนี่ย รู้สึกว่าจะติดบั๊กครับโชคดีมากเลยครับตอนนี้ต้องรอให้เขาฆ่ากันเองครับ แล้วผมก็จะตายคนที่สองหรือไม่ก็คนสุดท้ายนั่นเองนะ เออ
นั่นแหละ
แต่อยู่สุดท้ายก็ต้องตายแล้ว
แล้วอย่าป่าระเบิด
นี่ บั๊กบั๊กช่วยชีวิต ไม่มา ระเบิดได้คามือด้วยนะ
โอเคก็จบไปอีกแมตช์หนึ่งนะครับ
โอเคครับ ใช่ครับผมจบไปตด จบไปอีกแมตช์หนึ่งนะ เหนื่อยมากเลยครับเหนื่อยกับการพากย์นะ
ไม่ทราบว่าเมื่อกี้คุณจะถือระเบิดทำไมฮะ
อ๋อกายจะกายจะแบงซะหน่อยแม่ง โอ้ใช้เลย ดึงลงไปข้างล่างด้วยเลยอ่ะโอ้โหนะแล้วก็ขอตัดคลิปกันเพียงเท่านี้นะ ก็มาเจอกันใหม่กับคลิปหน้านะครับผม
โอเคครับ